ดูความเร็วนะฮะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆเกม Speed Drifter ด้วยนะฮะ อยู่กับผมโฟสนะครับหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาเอารถ Class D นะฮะไป เล่นสักหน่อย พอดีไม่มีอะไรทำอีกแล้ว แล้วทำไมสาวมาจีบผมเยอะจังวะ เอามีการโกรธกันแล้วเนี่ย แย่เลย เฮ้ยหล่อเกินก็เงี้ยนะ Angel Wing โอ้โหขุนนาง K24 โอ้โห Shadow Steak ก็มา อย่าชนผมเลยนะครับ ผมแค่ Class D เอง คาร์ดกระโปกแต่ 100% นะบอกให้ โอ้ โหรถเข้าสิงกันแล้ว โอ้โหเกรดไม่เต็มครับท่านผู้ชม ต้องเผื่อไว้ก่อนเข้าโค้งอีกอะ รถไม่แรงพอ advance ฮะ พุ่งไปอีกครับผม ความเร็วไม่ถึง300จริงๆว่ะ ขนาดมีแท่นนะเนี่ย เฮ้ยโอ้เผลอไปกดดิฟ CWW ฮะ บอกเลยจังหวะนี้ไม่มีใครตามผมทันหรอก ผมนี่โหดมาก ตามมาติดๆแล้วคันนึงฮะ ไปต่อครับผมขึ้นแท่นมา ใจเย็นใจเย็น ไม่มีใครตามเขาทันจริงๆว่ะ advance ไม่ติดเฉย กด boost ไปเลยครับ ความเร็ว285น้อยซะเหลือเกินCWW ไม่ได้ฮะ Advance ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสไลด์โชว์ easy ไปแล้ว ที่หนึ่งว่ะ แรงจนไม่มีใครตามทันนะ เป็น Angel Wing กับขุนนางนะเข้าทัน โอ้โห แฟชั่น 80 มันเกี่ยวซะที่ไหนแล้วมันเกี่ยวกับฝีมือ ขุนนางเยอะมากฮะ เพราะวันนี้มันเป็นวันเปิดให้แลกรถขุนนาง โอ้ย หน้าสั่น ใครเป็นชนวะ ชนได้เหี้ยมาก เอ้า จน โอ้โห ตะกี้เลี้ยวยากมากฮะ ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน เย็ดแค่ชนเฉย CW ไปครับ ควิกลงมา Over Deep Over Deep อีกแล้ว ความเร็ว เดี๋ยวผมเข้าโค้งนี้ให้ดู ปึ๊บ หลอมหลอมปะล่ะ <laughs> แบบไม่ชนสักนิดเลยฮะ โจ มัน easy ขนาดไหนแล้ว ตะกี้ CWW over ไม่ติดเลยช้าไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ over ทางนี้ฮะ CWW ทางนี้ต้อง over deep แล้วกด boost ครั้งเดียวพอครับ เดี๋ยวมันแรงเกิน ทางนี้ผมต้อง deep ช่วยนะ มันค่า turn น้อยกว่าลาซอไปเลย แล้วก็มีคนทักมาครับ ไอ้เหี้ย โข่ยเอ้ย CW ครับ over ให้ได้นี้ บอกเลยว่าไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงๆนะฮะ จังหวะนี้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมเข้าให้ดู เข้าให้ดู จะบอกเลยว่าไม่ได้ฟุกนะฮะ over ไปครับ โอ้โห ทำไวไปหน่อย พอดีแม่งฮึด โอ้เขาตามมาทันแล้ว CWW ครับ 2 นาที 25เลยเหรอ โอ้โหมีขุนนางเข้ามาทันอีกครับ สุดยอดไปเลย เฮ้ยลิซ่า เย็ดแค่ลิซ่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะหัวทองทองเนี่ย ยิ้มอย่างนั้นลิซ่า ที่หนึ่งฮะออกตัวงี้ แน่นอนอยู่แล้ว เก็บเกรดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันไม่เต็ม เก็บไว้อีกครับเดี๋ยวแม่งไม่เต็ม เก็บอีกนิด <laughs> เอ้าโอ้ อ๋อ โอ้ลิซ่า อุ้ย อย่าชนผมงี้ <laughs> ไม่ได้จริงๆว่ะ อุตส่าห์หักเต็มที่แล้วนะเนี่ย ลิซ่ามันแซงได้ไงวะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ advance ไปครับจังหวะนี้บอกเลยว่า perfect มาก ความเร็ว284ตะกี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นำห่างลิซ่ามาแล้ว ชนนิดน้อยครับ ว้าว โอ้ใช้เบรกช่วย ไปต่อครับผม ทางนี้ นี่ overdrift ครับ เป็นไงครับหรอมหรอม easy ปะเล่า ลิซ่าเข้ามาเป็นที่2ครับที่3ที่4ที่5ที่6เข้าไม่ทัน เอาละครับ Sand of Time ด้วยด่านนี้ ทดสอบความเร็วพอดีเลย ถ้าผม snap อีกครั้งมั่นใจเลยว่า ยังไงเกรดก็ไม่เต็มผมเลยไม่ทำ CWW ครับ Over CWW ต่อฮะ โอ้ยอย่าชนนะโอ้ ผมยังไม่ชินกับโค้งเล็กฮะ ผมเลยไม่เข้าไปก่อนแล้วกัน เอ้าเอ้าโอ้ไม่ได้จะลงมาจะขึ้นไป ไม่เป็นไรฮะ Advance ไม่ติดแต่ก็ที่หนึ่งอยู่นะฮะ โหดมากจังหวะนี้ CWW เฮ้ยเสาเพื่อนเสา CWW กลางอากาศนะ โอเวอร์ดีครับ โอ้โหลิซ่ามโนบาล โอ้โหแรงเหลือเกินครับอุตส่าห์นำที่หนึ่งมาตั้งไกล โดนแซงนะฮะ รถเขาแรงกว่าต้องทำใจ CWW ครับผมดูความเร็วนะฮะ713ที่หนึ่ง ไอ้สัสที่เท่าไหร่ <laughs> ที่หนึ่งครับผม713ใช่หรือเปล่าตะกี้ Class D Easy ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอย่างเต็มใจถ้าอะไรผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ บ๊ายบายครับผม Easy.